โมบายฮวงจุ้ยอาจารย์เมย์รุ่นเงินไหลมา สินค้ามงคลเกรดพรีเมียมโอท็อป5ดาว เสียงไพเราะก้องกังวาน ผ่านการทำพิธีมาแล้วเป็นอย่างดี เสริมดวงครบ4ด้านไม่ว่าจะเป็น การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพคุ้มกันภัย เสริมดวงเพิ่มบารมีให้ตัวคุณเองและคนที่คุณรัก เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ โทร 082-541-4669 หรือ 098-914-6642
วันนี้มาตอบคำถามค่ะสำหรับใครที่ถามมาว่าอาจารย์คะต้องคะนะเพราะว่าผู้หญิงเยอะช่วงนี้นะคะผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายเยอะผู้ชายก็ไม่ค่อยอยู่ด้วย กลายไปเป็นผู้หญิงกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นอัตราส่วนผู้หญิงที่เยอะกว่าเลยถาม inbox เข้ามาหาอาจารย์ค่ะวันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆมี1คนนะที่ถามมาอาจารย์คะโสดค่ะ เพิ่งเลิกกับแฟนค่ะทำอย่างไรคะหนูอยากมีแฟนอยากมีคู่ทำยังไงแฟนที่มีอยู่แล้วจะ happy ending กันแต่งงานมีครอบครัวที่ happy มีความสุขหรือว่าจัดห้องนอนอย่างไรนะคะทำยังไงถึงจะมีคู่วันนี้เราก็มาคุยกันนะคะในเรื่องของ6ข้อ จัดห้องนอนอย่างไรให้มีคู่นะคะอันดับแรกข้อแรกเลยเรื่องของประตูห้องนอนค่ะประตูห้องนอนของคุณนำมาซึ่ง พลังแห่งความรักหรือเปล่านะคะข้อแรกนะคะประตูห้องนอนนะคะประตูห้องนอนนำมาซึ่งพลังงานแห่งความรักหรือเปล่า บางคนนะคะสนุกมากเวลาที่อาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยบ้านด้วยคำถามนี้นะ ทางเดินเข้าบ้านมา ไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความรักเลย มีแต่งานกองไว้มีแต่กองของนู่นของนี่เต็มไปหมดเลยไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความสุขเลยอะ ถ้าคุณอยู่แล้วไม่มีความสุขไม่รักตัวเองอยู่แล้วอยู่คนเดียวยังไม่สุขเลยอะใครจะอยากมาสุขแล้วก็มาร่วมทุกข์กับคุณคะมาถึงก็ทุกข์แล้วถ้าเรามาร่วมสุขร่วมทุกข์โอเคนะแต่ถ้ามาถึงก็ร่วมทุกข์แล้วก็ คนสมัยนี้อาจจะหายากนะที่แบบมาถึงแล้วก็ร่วมทุกข์เลยแล้วค่อยไปสุขทีหลังใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาสุขกันก่อนนะอันดับแรกคือคุณทำให้ตัวเองสุขก่อนพลังงานแห่งความสุขทางบ้านเนี่ยต้องอยู่แล้วมีความสุขอะไรไม่มีความสุขนะคะไปดูคลิปอื่นเลยนะอาจารย์เคยพูดไว้ว่าทำยังไงอยู่บ้านแล้วถึงจะมีความสุขนะคะ เอาละสมมติว่าเรามีความสุขแล้วพลังงานดีแล้วประตูห้องนอนเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีของทิศเราหรือเปล่าเป็นทิศที่เปิดรับพลังงานแห่งความรัก เปิดรับโชคลาภหรือเปล่าหรือเป็นประตูที่เปิดไปปุ๊บอยู่ในตำแหน่งที่เปิดรับปัญหาพอดี สังเกตยังไง ถ้าอยู่ห้องนอนนี้แล้วเนี่ย ในระหว่างการเข้าห้องนอนนะคะ ไม่ว่าจะติดต่อไลน์คุยโทรศัพท์เล่น Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีแต่คน ไม่มีใครสนใจเรา หรือว่า มีแต่คนมาปรึกษาปัญหาอะไรเงี้ย แสดงว่าประตูห้องคุณเนี่ยเป็นประตูนำมาซึ่งปัญหาแล้วนะ วิธีการแก้ 1 เปลี่ยนทิศประตู 2 ย้ายห้องนอนใหม่ 3 ย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ ก็เลือกเอาว่าจะทำแบบไหน หรือถ้าห้องใหญ่มากมีพื้นที่ก็กั้นประตูใหม่ นะคะ คือการที่เราจะไปอยู่ในห้องที่มีประตูเสียหายเนี่ย บอกตามตรงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะ มันอาจจะเกิดจากการที่เรา ผ่านวิถีชีวิตหรือทำกรรมเวรอะไรมาไว้อาจจะผิดศีลข้อ3ก็ได้นะ ไปเป็นกิ๊กกับชาวบ้านเขาก็เลยต้องมาอยู่ห้องแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าวันนี้เราเจอกันแล้วนะคะ ก็มีบุญสัมพันธ์โชคดีวาสนาเปิดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าได้มีโอกาสแล้วที่จะมีคู่ ก็แก้ตามนั้นค่ะ ไม่ย้ายเตียง ย้ายประตู ก็ย้ายห้องใหม่นะคะ ไม่ก็ย้ายประตูใหม่ อันนี้บอกเลยนะสำคัญมาก เพราะประตูเนี่ยเปรียบเสมือนปากมังกรที่จะเปิดรับโชคลาภ เปิดไปปุ๊บเจออะไร ก็อันนั้นแหละสิ่งที่ดีนะคะ ประเด็นก็คือ1ข้อแรกเป็นประตูห้องนอน ข้อที่2 เตียงถูกทิศไหม ตั้งเตียงทิศไหนถึงจะ ดีสำหรับในเรื่องของความรัก นะ สำหรับเตียงนะคะ ตั้งทิศของความรักสำหรับปีนี้นะ ทิศของความรักจะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ย้ายเตียงไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถ้าย้ายได้นะคะ หรือว่าถ้าใครบอกว่าตะวันตกเฉียงใต้ย้ายไม่ได้ไม่มีที่ไว้ค่ะอาจารย์ นอนอยู่ทางทิศเหนือเลยนะคะ หรือนอนอยู่ในทิศที่เสียหายเลยนะคะ แบบนั้นเนี่ยก็ ต้องไปวางอะไรสักอย่างทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ แต่ถ้าให้ดี ถ้าตัวเราอยู่ในทิศที่ดี วางของกระตุ้นพลังงานในทิศที่ดี ก็จะช่วยส่งเสริมพลังงานความรักเนี่ยง่ายขึ้น ทำให้กว่าที่เราจะมีความรักได้ ไม่ต้องรอคอย ไม่ต้องลงคาน ไม่ต้องแบบเหนื่อยยากลำบากกว่าจะมีความรักนะคะ แต่เอาเป็นว่าถ้าสมมติเราย้ายไม่ได้ เราก็ดูนิดนึงว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ย ดวงของความรักของดวงเราเนี่ย อยู่ในทิศไหน บางคนเนี่ยทิศของความรักอาจจะไม่ได้อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็ได้ อันนั้นต้องมาดูแบบลึกๆอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะปรึกษาในเรื่องของคู่โดยเฉพาะ เรามาวางฮวงจุ้ยกันที่จะแบบได้คู่โดยเฉพาะเลยเนี่ย อันนี้ก็โทรมาปรึกษาได้ว่าต้องทำยังไง แต่เอาละไม่เป็นไร สมมุติเราไม่ได้แบบโหต้องการนีดขนาดนั้นเนี่ย เราขอเบื้องต้นได้ไหมคะอาจารย์ เราก็ปรับแบบนี้ก่อนนะคะ ก็คือเตียงอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ อันนั้นถือว่าเป็นทิศที่ดี หรือว่า ถ้าไม่ได้จริงนะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็จะเป็นทางทิศตะวันออก นะคะ ก็ยังดีนะคะ ทิศที่3ถ้าไม่ได้เลยก็จะไว้ทิศตะวันตก สรุป ทิศดีที่1ตะวันตกเฉียงใต้ ทิศดีที่2ตะวันออก ทิศดีที่3ทิศตะวันตก อันนี้กรณีที่เราไม่รู้ทิศส่วนตัวของเราแบบลึกๆนะคะ ลองปรับดู ต่อไปข้อที่3ค่ะ การปูผ้าปูที่นอน ผ้าปูที่นอนแบบไหน ที่นอนแล้วจะมีคู่มีคนรักนะคะ มันคงไม่ใช่ผ้าปูที่นอนขาวอย่างเดียว อันนั้นเนี่ยห้ามใช้ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า อยู่กับความทุกข์นะคะ แล้วก็อยู่ถึงความสงบ คือมันสงบมากไปไง เหมาะสำหรับ ปูแบบนั้นสำหรับคนที่เตรียมพร้อมในการสงบปฏิบัติธรรม หรือว่าเตรียมพร้อมในการที่แบบละจากโลกแล้ว แต่ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ค่ะอาจารย์หนูยังมีความโลภอยู่ หนูยังมีราคะอยู่นะคะ หนูยังรู้สึกว่าฉันอยากมีคู่อยากมีครอบครัวอยากแบบ นะมีความสัมพันธ์ ผ้าปูที่นอนสีขาวอย่าใช้นะคะ เอาทิ้งไปเลยค่ะ อย่างที่สองผ้าปูที่นอนสีดำสนิทก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ขาวสนิทดำสนิทเอาไปทิ้งเลยนะคะ ถ้าคนอยากมีคู่นะคะ ทีนี้แล้วแต่งยังไง ธีมของความรักเนี่ยมันควรจะอยู่โทนสีชมพู โทนสีแดง แล้วก็โทนสีฟ้านะคะ คือความสุข ความสงบ แล้วก็ความรัก ใช้3สีนี้จะกระตุ้นดวงแห่งความรักได้ดี ยกเว้นว่าคนที่เกิดวันพุธไม่ควรใช้ผ้าปูที่นอนสีชมพูนะ อันนั้นเนี่ยจะยิ่งทะเลาะกันนะคะ คนที่เกิดวัน อาทิตย์ก็ไม่ควรใช้ผ้าปูที่นอนสีฟ้า และคนที่เกิดวันจันทร์ก็ไม่ควรจะใช้ผ้าปูที่นอนสีแดง นอกนั้นใช้ได้นะคะ ให้อยู่ในธีมนี้จะกระตุ้นดวงแห่งความรักได้ดี โดยเฉพาะนะคะ ผ้าปูที่นอนเนี่ยเรามีลายกระจุมกระจิ๋มน่ารัก ไม่ใช่ลายการ์ตูนนะ ลายการ์ตูนไม่นำมาซึ่งพลังงานของความรักนะคะ บอกก่อนเลย คุณต้องใช้ลายที่เป็นแบบอย่างเป็นลายดอกไม้ ดอกกุหลาบ ลายที่เป็นรูปหัวใจอะไรแบบนี้ เป็นการกระตุ้นเสริมดวงความรักนะคะ ถ้าใช้ลายการ์ตูนเนี่ยมันเป็นพลังงานของเด็ก มันจะปิดกั้นพลังงานของความรัก อาจารย์ใช้คำว่าพลังงานนะคะ เพราะพลังงานของความรักเนี่ยมันจะดึงดูด สิ่งที่มันเหมือนกัน เราเปิดใจและเตรียมพร้อมความรัก สิ่งแวดล้อมเราพร้อมสำหรับความรัก ความรักก็จะเข้ามาหาเรา อันนี้ข้อที่3 เรื่องของผ้าปูที่นอน ข้อที่4 เรื่องของรูปเราในห้องนะคะ การที่เรามีรูปเราในห้องเนี่ย จะบอกว่ายังไงดีล่ะ ไม่ใช่ไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้นะ อ๋อ นึกอยากจะตั้งไว้บนหัวเตียงค่ะอาจารย์ ก็ถ้าหัวเตียงอยู่ในทิศที่ดีก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหัวเตียงอยู่ในทิศที่ไม่ดี แล้วคุณเอารูปไปตั้งไว้ หรือคุณเอาใบรูปไปตั้งไว้ตำแหน่งต่างๆ ไม่ได้ คุณต้องดูทิศด้วยนะ อย่าไปตั้งไว้ในทิศที่เสียหาย โดยเฉพาะปีนี้ก็คือทิศเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อ๋อ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ตั้งรูปเราไม่ได้นะคะ 4 ทิศนี้ ถ้าตั้งอยู่ใน4ทิศนี้นะ โอเค ถ้าตั้งทิศตะวันตก เฉียงเหนือ ปีนี้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของ มีแฟนอยู่แล้วอาจจะได้เลิก แทนได้แต่งงานนะ โอเค แล้วก็ทิศที่2คือทิศเหนือ ก็อาจจะได้ เรียกว่าอะไรมีกิ๊กใหม่ หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ มีปัญหาในเรื่องแบบเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของคู่ความสัมพันธ์ ถ้าทิศตะวัน ตก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แยกย้าย จากกันแน่นอนนะคะ แยกเนี่ยหมายความว่า คือจากเดิมอยู่กันดีๆอาจจะอยู่ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเลิกแยกย้ายแยกทางเอ๊ะอยู่ๆไม่มีเหตุผลแต่แยกทางเลยตั้งแต่ต้นปีนะแล้วก็ถ้าตั้งไว้ในทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะคะรูปเราหรือไม่ก็เตียงเราเนี่ยจะทำให้เรียกว่ามีปัญหาความสัมพันธ์กันขัดแย้งกันนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของอาจจะถูกหลอกด้วย อันนี้ต้องระวัง ข้อต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของการแต่งห้อง นอกจากบนเตียงที่ผ้าปูที่นอนเนี่ยจะเสริมดวงความรักแล้วเนี่ยต้องมาดูว่าเราแต่งห้องยังไงบางคนนะคะอาจารย์ไปเจอห้องนอนแต่งโหดมากอ่ะขอบอกนะคะแต่งแบบเหมือนมีแบบ มีแบบหุ่นยนต์คือชอบไง อันนี้ผู้ชายจะเจอเยอะ บอกอาจารย์อยากมีแฟนแต่ว่าแต่งห้องนี่หุ่นยนต์แล้วก็แบบบางคนมีปืนในห้องนอนด้วยอ่ะ คือโหดมากอ่ะคือความรักค่ะคุณ ถ้าคุณมีสิ่งแวดล้อมรอบๆนี่เห็นไปแต่การเอาชนะนะถ้วยรางวัลเต็มห้องนอนเลยนะคะหรือมีปืนก็เป็นในเรื่องของการเอาชนะนะคะหรือว่ามีแบบบางคนผู้หญิงตุ๊กตาเป็นร้อยตัวเลยและไม่ยอมเสียสละตุ๊กตานะคะ เพื่อจะให้มีความรักก็อย่างนี้แหละคุณก็มีพลังงานความรักตุ๊กตาไงไม่ได้รักคนก็อยู่กับตุ๊กตาไปก็ดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากมีความรักเอาของพวกนี้ออกจากห้องให้หมดเลยนะคะแล้วช่วยแต่งห้องให้มีแบบว่า มีดอกไม้นะมีดอกไม้สดก็ได้นะคะมีในเรื่องของแบบลายที่เป็นแบบซอฟต์ๆเช่นลายลูกไม้นะคะสำหรับผู้หญิงของผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นสีโทนที่มีพลังแห่งความสุขเช่นสีแบบสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะหรือว่าสีออกโทนแบบ อาจจะว่าเราหวานก็ได้นะแต่ให้มันมีโทนชมพูบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเป็นโทนของพลังงานแห่งความรักหรือถ้าบอกว่าอาจารย์ครับไม่ใช่สไตล์ผมเลยจะให้ผมมาแต่งห้องสีชมพูไม่ได้นะอ่ะโอเคคุณอาจจะอยากแต่งห้องสีเทานะแต่งแบบดูดิบๆหรือว่าดูแบบมินิมอลดูแบบ loft อะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าขอให้ของแต่งห้องบางชิ้นของคุณนะคะเป็นพลังงานแห่งความรักนะคะซึ่งจะนำมาซึ่งข้อ1 2 3 4 5 6 6 ข้อที่6นะคะเป็นเรื่องของการกระตุ้น ทิศของความรัก อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ก็คือเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันออกหรือไม่ก็ทิศตะวันตกนะคะ3ทิศนี้ในปีนี้เอาของที่อาจารย์บอกว่าดูเป็นแบบคู่รักนะคะเป็นของกระจุกกระจิกที่มีสีพลังงานของความรักสีแดงสีชมพูหรือเป็นแบบเด็กจุ๊บกันอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นแบบ คู่ชุดแต่งงานนะคะโดยเฉพาะ ถ้าคุณได้มาเนี่ยมันมีทริคนะ ถ้าคุณได้ของพวกนี้เหมือนของชำร่วยได้มาจากงานแต่งงาน เก็บไว้5งานนะคะ ไปงานไหนก็ได้เก็บของชำร่วยแต่งงานมา แล้วไปตั้งไว้ในทิศนี้ อย่าตั้งกระจายนะ พลังงานไม่พอ สมมติว่าคุณเลือกทิศตะวันตกเฉียงใต้นะ คุณตั้งทิศนั้นเลย จาก5งานของชำร่วยตั้งไว้ค่ะ มันจะดึงดูดพลังงานแห่งความรัก และถ้าให้ดียิ่งไปกว่านั้นนะ คุณไปหาเหมือนตุ๊กตาที่แบบ โดนแสงและขยับได้อะ แต่ว่าเป็นเหมือนตุ๊กตาคู่รักอะ แบบโดนแสงแล้วก็จุ๊บกันจุ๊บกันเงี้ย หรือว่าแบบโดนแสงแล้วแบบเหมือนกับเขย่าหัวได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นตุ๊กตาเหมือนเป็นคู่รักกันน่ารักน่ารัก อันนี้จะช่วยกระตุ้นพลังงานแห่งความรัก หรือบางคนบอกอาจารย์ตุ๊กตาแบบนั้นหายากนะ นี่เลย โมบายฮวงจุ้ยค่ะของอาจารย์นะคะ มีโมบายเป็ดแมนดารินที่เสริมดวงความรักอมตะ คุณเอาไปแขวนคู่กันในทิศนั้น ก็ใช้ได้เหมือนกัน เรียกว่ามีแขวนคู่กันแล้วก็มีแบบสั่นไหวไง มีความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของเสียงพลังงานแห่งความสุข เรียกว่าสุข เคลื่อนไหว สัญลักษณ์ของความเป็นคู่ แล้วก็รักกัน มีคนบอกอาจารย์นะ รีวิวมาบอกว่าเอาโมบายฮวงจุ้ยไปแขวนแล้วเนี่ยมีพลังงานแห่งความรักดีขึ้น จากที่เราทะเลาะกับแฟนบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยทะเลาะ ลองเอาไปกระตุ้นดูนะคะ อันนี้คือเป็นการกระตุ้นทิศของความรัก ให้ มีโชคดี มีความรักที่ดีเข้ามา ส่วนมีความรักที่ดีเข้ามาแล้ว เราอยากจะเลือกเขาไว้ หรือเราไม่เอา อันนี้อาจารย์มีอีกเคล็ดหนึ่งนะคะ เป็นในเรื่องของการสวดมนต์ นะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเนี่ย เพราะว่าหลายคนทำมาแล้ว ดีมาก ใครที่มีความรักที่ไม่ดีอยู่ หรือมีคู่ที่ไม่ดี อยากจะปลดปล่อยให้เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ ถ้าเราตัดใจได้แล้วนะคะ สวดมนต์เลยค่ะ คาถาที่ใช้ได้ดีมากๆ แล้วก็เห็นผลเร็วมาก คือยอดพระกันพระไตรปิฎกนะคะ ลอง search Google ไปหาบทสวดเอาเองนะ หรือใน YouTube ก็มี ยอดพระกันพระไตรปิฎก ถ้าคุณสวดแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ หลังจากบทยอดพระกันเนี่ย คือเป็นบทที่ยาวหน่อยนะ แต่ว่าเขาว่ากันว่าอานุภาพและพลังงานแรงสูงมาก อานิสงส์สูงมาก ยิ่งกว่าสร้างโบสถ์อีกนะคะ สวดบทยอดพระกันเสร็จแล้วสวด เขาเรียกว่าท่องแผ่เมตตาของยอดพระกันพระไตรปิฎกที่ขึ้นต้นด้วยอิมินาปุญญกัมเมนะนะคะ แล้วก็แผ่เมตตาไปให้เขาคนนั้นนะ แล้วบอกว่าถ้าเขาเป็นคู่บุญ ของลูกนะคะ ที่จะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอให้เขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีน่ารักนิสัยดีมีเมตตาอะไรเงี้ย แล้วก็รักกันยั่งยืนต่อไป แต่ถ้าไม่ใช่คู่บุญคู่บารมี แต่ถ้าเป็นคู่เวรคู่กรรมกัน ขอให้บุญกุศลนี้ที่สะสมไว้เนี่ยนำพาเขาออกไปจากชีวิตลูกภายในวันนี้พรุ่งนี้เลย รับรองว่าถ้าคุณสวดติดกันไม่ ทุกวันนะ ไม่เกิน3เดือนเขาคนนั้นจะไปจากชีวิตคุณทันทีค่ะ อันนี้หลายคนทำมาแล้วครั้งแรกขนลุกหัวฟูหมาหอนอะไรก็ไม่รู้ แต่ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องกลัวนะ เพราะเป็นพลังงานที่ดีมากแล้วแผ่ไปยังทุกคน ลองนำไปใช้ดูจะได้ผลดีมาก แล้วใครที่นำคลิปนี้ไปใช้ แล้วมีความรักมีคู่นะคะ ก็อย่าลืมมา เล่าให้อาจารย์ฟังบ้าง อาจารย์จะได้เอาไว้เป็นเรื่องเมาส์ต่อไปให้ลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นได้ฟังกันเป็นวิทยาทานด้วย ยินดีด้วยนะคะ